มาถึงปัญหาพื้นฐานกันเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่เจอเจ้าของทรัพย์นะคะ ที่กังวลเรื่องการแต่งตั้งนายหน้า แล้วก็อยากใช้นายหน้าหลายๆคนนะคะ ในการที่ช่วยขายทรัพย์ จริงๆแล้วจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ หลายคนก็คิดแบบนี้นะคะ แต่ feedback ที่ได้รับจากผู้ขายหลังจากที่ใช้นายหน้าหลายๆคนโดยที่ไม่แต่งตั้งนะคะ ก็คือว่าไม่มีใครเข้ามาดูทรัพย์ให้เป็นเรื่องเป็นราว ไม่มีใครมาทำการวิเคราะห์ราคาให้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ เหตุผลง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนก็จะรู้สึกว่าโอเคทุกการเดินทางมีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ต้องต้องลงทุนเรื่องการตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่รับทรัพย์ลักษณะไม่แต่งตั้งนายหน้า เจ้าของก็แค่ส่งทรัพย์มาทางมือถือค่ะ ส่งรูปภาพพร้อมรายละเอียดมาฝากไว้เท่านั้นเองนะคะ ไม่มีใคร หรอกค่ะที่จะเข้าไปวิเคราะห์ทรัพย์ให้ขับรถไปดูที่ให้นะคะ แล้วก็ไปเปรียบเทียบราคาคู่แข่งให้นะคะ แบบนั้นหายากมากๆเลยนะคะ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิด อยากให้ นายหน้าจริงจังกับทรัพย์ของเรานะคะ ดูแลเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ก็แนะนำให้เซ็นสัญญาแต่งตั้งนายหน้านะคะ แต่ว่าอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าการแต่งตั้งแล้วแปลว่าเราขายคนเดียวเท่านั้นสำหรับคนอื่นกุ้งไม่ทราบ แต่สำหรับกุ้งไม่ใช่นะคะสำหรับกุ้งคือเป็นแต่งตั้งให้กุ้งดูแลทรัพย์ชิ้นนี้แต่เพียงผู้เดียวใช่ แต่กุ้งจะกระจายตลาดให้ด้วยนะคะ หลายๆที่นะคะ เอเจนต์หลายๆคนที่ติดต่อเข้ามาพี่กุ้งรับโครงงานไหมคะเรายินดีรับเสมอนะคะ ขอให้เราสกรีนลูกค้าก่อนเบื้องต้นว่ามีแนวโน้มที่จะซื้อหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยเดี๋ยวกุ้งกำลังพรุ่งนี้ก็จะไปไม่ใช่วันศุกร์เนี่ยที่นัดไว้นะคะ ลูกค้าที่นนทบุรีนะคะเขาก็โทรมาสอบถามว่าเออคุณกุ้งได้เข้าไปดูทรัพย์หรือยังก็คือต้องเรียนตามตรงว่ากุ้งไม่มีเวลาที่จะเข้าไปดูทรัพย์จริงๆนะคะเพราะทรัพย์ส่งมาเยอะมากนะคะเอ่อแต่ถ้าเกิดว่า ทางเจ้าของพิจารณาว่าโอเคอยากจะขายจริงๆจังๆแล้วนะคะ อยากจะใช้นายหน้าเป็นเรื่องเป็นราวเราก็ยินดีนะคะ เข้าไปดูทรัพย์ให้นะคะ เป็นเรื่องเป็นราวเช่นกัน เพราะว่าอย่างนี้ก็อย่างที่บอกไปเรื่องของค่าการตลาดอะไรมันเยอะเนาะค่อนข้างเยอะแล้วก็ การที่เราเซ็นสัญญาแต่งตั้งนายหน้ามันแปลว่าอย่างน้อยๆเอ่อเราได้ค่าการทำงานครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็ยินดีที่จะให้จบเร็วนะคะแล้วก็อยากจะให้เจ้าของได้รับผลลัพธ์ที่รวดเร็วด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้น อันนี้ก็เข้าใจเนาะใจเข้าใจเราก็ประมาณนั้นเองค่ะ